ข่าวนักเรียนนักศึกษา ศึกษาศาสตร์พระราชา วันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกา ที่ศาลาเฮือนศูนย์ศูนย์ นักเรียนสัมมาสิกขาและนักศึกษาอาชีวะ ชาวชุมชน และนักบวช ได้มาร่วมฟังการสอน องค์ความรู้ศาสตร์พระราชา โดยมีพี่ปวสปีหนึ่ง สาขาการถ่ายภาพและมัลติมีเดีย ได้นำความรู้ศาสตร์พระราชาที่ได้เรียนกันมากว่าหนึ่งเทอม มาจัดการสอนให้น้องๆ เพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน มีการฟังองค์ความรู้ พระราชกรณียกิจของในหลวงแต่ละรัชกาล ความสำคัญของสถาบันพระมหากษัตริย์ ศาสตร์การใช้ชีวิตแบบหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ประกอบดูคลิปวิดีโอ บนจอขนาดใหญ่ และฟังการบรรยายเสริมให้เข้าใจง่ายขึ้น ตอบคำถามพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน รับโอวาทจากผอ.โอวาทวารีสละ เป็นการปิดท้าย เย็นของวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นักเรียนนักศึกษาทุกชั้นปี ได้นำองค์ความรู้จากพี่ๆปวส มาทำแบบฝึกหัด ทดสอบความรู้ความเข้าใจ และเก็บเป็นคะแนนอีกด้วยครับ นักเรียนนักศึกษาทุกคนได้เรียนรู้ความสำคัญของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ที่ช่วยให้เรานำไปพัฒนาคุณภาพชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างร่มเย็นเป็นสุข
สัมมะปี๋ข่าวบ้านราช ข่าวช่วยกันโฮมแหงล้างแผงโซลาร์เซลล์ที่อาคารบวร นำโดยอาปีชาแก้วกฤษดาง ผู้ดูแลฐานโซลาร์เซลล์ซึ่งมีท่านสมณะถักบุญเป็นที่ปรึกษาฐานงาน พานักเรียนอาชีวะฐานงานช่างไฟฟ้าจำนวนเจ็ดคน สลับกันขึ้นไปล้างครั้งละห้าคน ล้างแผงโซลาร์เซลล์จำนวน หนึ่งพันหกร้อย แผงใช้เวลาล้างประมาณหนึ่งสัปดาห์ สาเหตุที่ต้องล้างก็เพราะว่าปริมาณฝุ่นที่มาจับแผงโซลาร์เซลล์นั้นมีจำนวนมาก ความแรงของน้ำฝนไม่สามารถล้างให้สะอาดออกได้ จำเป็นต้องใช้แปรงผ้าขึ้นไปถูพร้อมฉีดน้ำไปด้วย ฝุ่นที่มีอยู่ถ้าไม่เอาออก จะทำให้ประสิทธิภาพของแผงโซลาร์เซลล์นั้นลดลงไปอีก หากบำรุงรักษาก็จะมีอายุการใช้งานได้นานถึง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี และก็ช่วยประหยัดค่าไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ เดือนละ สองถึงสาม แสนบาททีเดียวค่ะ
สำหรับการล้างแผงโซลาร์เซลล์ปกติแล้ว จะทำการล้าง หก เดือนต่อครั้ง ก็คือปีหนึ่งก็ทำการล้างประมาณสอง สองครั้งนะครับ ปีนึงล้างประมาณสองครั้ง ซึ่งการล้างแผงโซลาร์เซลล์มันก็จะทำให้ประสิทธิภาพการจ่ายไฟของโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์เนี่ยที่ส่งพลังงานลงมาที่อินเวอร์เตอร์เนี่ยสามารถ มีพลังงานประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น
ข่าวอสมหมู่ห้าและหมู่สิบของบ้านราช มาร่วมมือกันตรวจแหล่งเพาะเชื้อยุงลายในชุมชนบ้านราช เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากมีการระบาดของยุงลายในตำบลบุ่งไหม จำนวน สี่สิบสอง ราย จึงเร่งให้ประชาชนช่วยกันคว่ำภาชนะที่มีน้ำขังตามบ้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นถังน้ำขังต่างๆ กระถางต้นไม้ถ้วยชามเซรามิกเล็กๆตามบ้าน ครั้งนี้อาสาสมัครประจำหมู่บ้านหรืออสม ออกสุ่มสำรวจลูกน้ำยุงลายหมู่บ้านราชธานีอโศกจำนวน ยี่สิบสอง หลัง ปรากฏว่ายังไม่ผ่านเกณฑ์ ซึ่งมีลูกน้ำยุงลายตามบ้านมีขังอยู่ ข่าวกองเก็บผัก อาศีลแสงฟ้าและคณะทีมเก็บผักโดยมีท่านสิกขมาศกล้าข้ามฝันอโศกตระกูลเป็นที่ปรึกษาฐานงาน เดินทางไปสวนใบพลังซึ่งเก็บผักต่างๆเช่นผักกูดผักหวานผักชายา ใบชะพูและมะพร้าวเป็นจำนวนมากนำมาเข้าครัวกลางในชุมชนเพื่อให้พี่น้องในชุมชนได้รับประทาน และอีกส่วนหนึ่งที่สวนหน้าสคจเก่า คุณแม่เทียนดินทัศโนนำมะละกอซึ่งมีลูกจำนวนมาก นำไปแบ่งปันให้พี่น้องในชุมชนสามจุด เช่นที่อุทยานบุญนิยมครัวกลางและพี่น้องแพทย์วิถีธรรม สุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ ข่าววังจันทร์พฤกษาบริจาคลองกองให้บ้านราช คุณพ่อธรรมนูญปลื้มพักและคณะเดินทางจากจังหวัดจันทบุรี นำลองกองมาบริจาคให้บ้านราชจำนวนกว่าหนึ่งตันครั้งล่าสุด จำนวนสามร้อยห้าสิบกิโล ซึ่งนับว่าเป็นครั้งที่สองแล้ว ผู้ดูแลสวนมีความยินดีที่จะให้สุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ ข่าวประชุมกสิกรรมไร้สารพิษบ้านราช ที่ห้องประชุมชั้นสองเฮือนศูนย์ศูนย์ นำโดยท่านสมณะเดินดินท่านสิกมาศกล้าข้ามฝันคุณประและพ่อฐานแม่ฐานงานจากสวนต่างๆจำนวนกว่าสิบคนวางแผนงานการปลูกผักเพื่อใช้ในงานเจและระยะยาว เช่นสวนเพื่อฟ้าดินเน้นปลูกผักให้สวยงามซึ่งเป็นจุดต้อนรับชุมชน ที่นารานกาดจะปลูกฟักทองและพืชล้มลุกให้มากขึ้น สวนปู่เถาเน้นปลูกถั่วฝักยาวบวบให้ทันงานเจ สวนเกษตรสามชั้นก็จะเน้นปลูกพืชจำพวกต้นหอมผักสลัดสวนไวพลังสะสมต้นกล้าไม้เป็นจำนวนมากเพื่อส่งให้ชาวชุมชนบ้านราช โดยเฉพาะขนุนเพื่อไว้รับประทานผลอ่อน ซึ่งก็มีประโยชน์มากมายเช่นกันอีกหนึ่งมิติใหม่ของผักดีมีประโยชน์ก็คือซุปเปอร์ผัก ปีนี้ก็จะเน้นผักต่างๆผักใบเขียวที่เราเราใช้ปรุงอาหารมักจะเด็ดออกก่อนทำอาหารเสมอ หรือเรียกว่าใบชั้นนอกนั่นเอง เช่นกะหล่ำปีก็จะนำมาแปรรูปทำผงผักกันได้ เป็นซุปเปอร์ผัก เป็นซุปเปอร์ผัก จำหน่ายก็ได้กินก็ดีมีประโยชน์ คุณค่ามหาศาล เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
ข่าวศึกษาดูงานชุมชน ที่บวรราชธานีอโศกในวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาคณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองโพ ตำบลโพสี อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี จำนวน แปดสิบ คน ซึ่งเป็นนักเรียนระดับประถมศึกษาที่ สี่ถึงหก รวมถึงคณะครู สี่สิบ คน มาศึกษาดูวิถีชุมชน เล่นน้ำตกและจับจ่ายใช้สอยในร้านค้าค่ะ และในวันศุกร์ที่ สิบแปด สิงหาคม เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลโพไซ รวมทั้งหมด สี่ ศูนย์ ซึ่งอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี มีนักเรียน แปดสิบสาม คน ผู้ปกครองและครู เก้าสิบสี่ คน รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน มาทัศนศึกษาสาระในชุมชน และจับจ่ายใช้สอยในร้านปันกัน ก่อนกลับผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กพร้อมคณะได้มอบของที่ระลึกให้แก่ตัวแทนชุมชนค่ะ